อะไรบ้าง
ถ้า 2 ชั่วโมงนี้ก็คงจะ
วันนี้มีอะไรบ้าง
ยาวไป
ชึบ ชึบ
3 ชั่วโมงเหมือนเดิม โอ้ ไม่งั้นก็ จะวนไปทางเดิมคือเวียนขวา แล้ววันนี้ก็จะเข้ากลางหมู่บ้าน
เจอ
แล้วทะลุออกไปที่วัด เพราะว่าเวลายังเยอะ
วันนี้เสริมก็ดีกว่า
จะทอดก็ คงจะ
โรบอก
นำกระบวนให้คุ้มค่าที่
เกมอะไรเนี่ยเกม
จ้างมาเช่นกัน
ไม่รู้เล่น
ครับ
ไอ้สมุว่าไม่ให้เล่น
ผมเองก็คุยมาเยอะแล้วทางผู้ใหญ่มีอะไรที่จะคุยต่อช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญ
เล่นก็ได้ไหม ดูฟังเสียงหน่อย
ทางผู้ใหญ่หรือเจ้าภาพก็ได้นิดหน่อยเนาะ
โอเค ไม่เห็นมันเลย ชิบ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 
ครับ
ดูเร็วดูเร็วดูเร็ว
ขอแจ้งรายการหนึ่งเนาะเป็นการสมทบกฐินสามัคคีเช่นกัน
ทุกคนเสียงวัดนะ
ครับตักบาตรเมื่อสักครู่ใหญ่ที่ผ่านมา
ทุกคนเสียงวัด เสียงวัด
ได้
มันอยู่ในวัด
1,159 บาทครับ
เสียงเห็นคนพูดก็ ไม่ต้องได้ยินนะ
ขออนุโมทนา
เสียงคนพากย์นี่แหละดีกว่าเยอะ
ครับนี่ก็เป็นการ
เละ ดูวิดีโอต่อ
เสริม กอง
ลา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 
บุญให้
โอ้
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
ประเทศ
นะครับ
อะไรดีโอโยเหรอ มันไม่มีอยู่จริงหรอก
1,159 แม่เลขสวย
เอ้ลองกดดิอึ๊บ
เชิญทางท่านผู้ใหญ่ หรือทางเจ้าภาพก็ได้
อึ๊บ หยิบ
มา
ฮะมันมีด้วยเหรอไหน
พบปะพูดคุยนิดหนึ่งเนาะตอนนี้พระก็
ประเทศโอโยโอ้ย ตรงนี้มีประเทศด้วยเหรอ
กำลังฉันเสร็จ
ไอ้ชอบไม่ให้ไปไหนอ่ะ
พอดี นะเชิญเชิญ
อ๋อ ดูแลต้องทำยังไง นะฮะ
สาวน้อยสาวใหญ่
ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อ
หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งหลาย ผมเองก็ หนุ่มน้อยเกินไป ลุกจะไม่ไหวอยู่แล้ว ก็ เอาแต่เสียง ใช้ ในการ
ใส่ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ โอ้ย ว้าว ฮ่าฮ่า
เชิญคุณหมอกาปนิษ
แต่
สัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย
นิดหน่อย
สุขีทีฆา
มันมีคน
ยุโก
ถาม
ภวะ อภิวา
เอ้ย
ลิส
เอ้ย
นิจจัง วุฑฒาปะจายิโนจัตตาโร
เอ้ย วันนี้เราสิ ชิป
ธัมมาวัฑฒันติ
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังหรอกมั้ง
อายุวัณโณ
เดี๋ยว
สุขัง พะ
โอ้ยเสียงแล้วเอ้า
ลังสัพพะพุทธา
เบา
นุภา
ๆประตู
นุภาเวนะ สุขวัฑฒโก
เฮ้ย
โหตุสัพพทา
เห็นประตูแล้ว
สุขโร
เฮ้ยเข้าไปดีกว่า
เวราโส
เออ ล็อก
กาสันตุ
ล็อกอีก
จุปัททวา อเนกา
โอ้โห
อันตรายาปิวินัส
ล็อก โอ้โหล็อกอะไรเนี่ย
สุ จะ เตชะสา
ล็อก
ชยสิทธิ
วัดล็อกว่ะ
ธนังลาภังโสตถิภาคยัง
เดี๋ยว เรามีที่เก็บอยู่นี่ว่า
สุขังพลัง
เดี๋ยว ไอ้คิดว่ามีอะไรก่อนเหตุ
โนจะโภคังวุฑฒีจะยะสวา
เปิดกุญแจได้ เดี๋ยวแป๊บนึงค้นหาก่อน
วิปุลา
โอเคเข้ามาในกระเป๋าแล้ว จิ๊บ ชึบ
เย ตัสสะอนุโมทันติ
ชึบโอเค
เวยาวัจจัง
อึ๊บอึ๊บ
กะโรติ วา นะเตนะ
โอเค
ทักขิณา
ชึบ
โอนา เตปิปุญญัสสะภาคิโน
ไม่เปิดแล้วไม่รู้แหละ อยู่ไหนวะ
ตเท
อ๋ออยู่นี่
อะปะฏิวาณจิโต ยะตะ
ชึบ
ทินนัง มหาผลัง
ตรงนี้ หาตั้งนาน
ตัสมิงปะติฏฐาโหติปาณินันติ
เร็วๆสิ เดี๋ยวก็ได้เสียง แต่
ภวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุ
ไปตรงนั้นก่อนยัง ไปเที่ยวดีกว่าไป
สัพพะเท
เจ็บ
สัพพะพุทธานุภาเวนะ
ชึบ ชึบ
สะทา
ชึบ
โสตถีภะวันตุเต
ชึบโอเคจะได้แล้ว ปึ๊บ ชึบ ลาก
ภาเวนะ
โอเค
สะทา โสตถ
เข้าไปกันนะ
ี ภะวันตุเลยเนาะ
EP 2
รอ คณะ
EP 2
ร่วมขบวนไปก็
นะ EP 2
ประมาณ 9 นาฬิการาวๆนั้นแหละ ช่วงนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ นั่งเก้าอี้